And I hope you let me in, let me in, yeah.
โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง yuharumodz เอ็กซ์ ดี นะครับ ก็คลิปนี้ขอพูดสรุปเกี่ยวกับเรื่องโปร Bullet นะครับ ก็เห็นหลายคนเนี่ยถามกันมาเนิ่นนานซะเหลือเกินนะครับนะว่าเมื่อไรจะมานะครับ พี่แก้ได้ยังอะไรยังไงนะครับ ก็ดูจากคลิปนี้เอาละกันนะครับ คลิปนี้จะไม่ขอพูดอะไรมากนะครับ ก็ดูวันที่กันก่อนเลยนะครับ เป็นวันที่ ยี่สิบหก นะครับนะ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะครับ เวลาเอ่อตีหนึ่งยี่สิบแปดนะครับนะ ก็มาอัดคลิปให้ดูนะครับนะว่าตอนเนี้ยเอา จี จี เข้าเกมได้แล้วนะครับนะนี่นะครับสคริปต์อัปเดตวันที่ ยี่สิบห้าศูนย์แปด นะครับ โอเคนะครับ ก็เพิ่งทำสคริปต์เสร็จนะครับ ก็เลยเข้าเกมมาเลยนะครับนะก็เวอร์ชันล่าสุดนะครับนะก็สามารถเข้าเล่นได้แล้วนะครับ ใครที่อยากติดตามการเคลื่อนไหวของ Pro Bullet Again เนี่ยนะครับเลยขอโทษนะพูดชื่อเกมผิด Bullet Angel นะครับนะหรือว่าเรียกกันว่าเอ่อ Action มือถือก็ตามเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าที่ Discord พี่ได้นะครับนะก็จะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับโปรตัวนี้นะครับนะว่าเออจะมาตอนไหนจะอะไรยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้ทีมงานพี่ก็พยายามแก้ไขกันอยู่นะครับนะเพราะว่ามันยังไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็อาจจะมีเด้งมีอะไรกันบ้างนะครับนะเออแต่เท่าที่พี่ test มาตอนนี้มันก็เริ่มโอเคนะครับ ก็เร็วๆนี้นะครับ น่าจะมีให้ใช้เล่นกันนะครับนะก็ตอนนี้ก็ขอ test ไปก่อนนะครับนะโอเค เราจะมา test ค่าต่างๆก่อนนะครับนะคลิปนี้พี่มาไวไปไวนะครับเออนะก็โอเค เปิดสคริปต์ขึ้นมานะครับนะก็เราลองใช้สัก สองสามอันแล้วกันนะครับนะลองเป็นรถดีดนะครับ แล้วก็เป็นเอ่อเสาไฟหัวแล้วกันนะครับโอเค ค่าบางค่าเนี่ยตอนนี้ จี เอ็ม เขาบล็อกไปแล้วนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับ นี่นะครับนะเสาไฟหัวก็ติดนะครับ นี่นะนี่นะก็ยิงไปนะครับ ก็อาจจะเล่นไม่เก่งนะ เพราะว่าพี่ไม่ได้เล่นเป็นเป็นเดือนแล้วนะครับนะนี่ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ถ้าน้องๆนะครับเอ่ออยากติดตามการเคลื่อนไหวนะ อย่างที่พี่บอกคือเข้าไปได้ที่ Discord นะครับนะ พี่ก็จะแจ้งข่าวสารการอัปเดตเกี่ยวกับโปรตัวนี้นะครับ โอเค แล้วเจอกันเร็วๆนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้พี่ด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาด
Bittersweet and I'm walking slow. Sensitive, feel the afterglow. Looking for things that I can't control. Fear from my past, cause it always shows. Do I wanna try? Can I let it go? Running from the past, wanting to be sure. Chaos in my mind, constant deja vu. But every time it comes back to you. Whoa, I'm still falling. Whoa, but it takes